ก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจ
สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้เรามาพบกันกับรายวิชาภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกับคุณครูวัชราภรณ์ กลิ่นอ่อนนะคะ สำหรับวันนี้เรามาเรียนกันในหัวข้อ ชนิดของคำชนิดของคำที่เราจะเรียนในวันนี้คือคำสรรพนามนะคะชนิดของคำที่เราเรียนใน EP ที่แล้วกับครูเฟิร์นไปก็คือคำนามใน EP นี้เราเรียนกันในเรื่องของคำสรรพนามเรามารู้จักคำสรรพนามกันเลยค่ะ คำสรรพนามคืออะไรเป็นคำที่ใช้แทนคำนามนะคะที่ถูกกล่าวถึงมาแล้วเพื่อไม่ให้ไม่ต้องใช้ชื่อซ้ำอีกหรือไม่ต้องการเรียกชื่อนั้นโดยตรงนะคะคำสรรพนามสามารถแบ่งย่อยออกเป็น6ชนิด มีอะไรบ้างเรามาดูกัน สรรพนามที่1คือบุรุษสรรพนามสรรพนามบุรุษสรรพนามนี้เป็นสรรพนามใช้แทนบุคคล 2. นิยมสรรพนามเป็นสรรพนามที่ใช้ ชี้ระยะหรือชี้เฉพาะนะคะ 3. เป็นอนิยมสรรพนามคือสรรพนามบอกความไม่เจาะจงนะคะ 4. วิภาคสรรพนามคือสรรพนามบอกความชี้ซ้ำแบ่งพวกหรือรวมพวกนั่นเองนะคะ 5. ประพันธสรรพนามคือสรรพนามที่ใช้เชื่อมคำหรือเชื่อมประโยคและสุดท้ายคือปฤจฉาสรรพนามก็คือสรรพนามเชิงถามหรือเป็นคำถามนั่นเองนะคะ มาดูกันที่สรรพนามตัวแรกก็คือบุรุษสรรพนามสรรพนามใช้แทนชื่อบุคคล มีด้วยกัน3ตัวก็คือ 1. แทนตัวผู้พูดแทนตัวผู้พูดมีอะไรบ้างเช่นฉัน ผมดิฉันเราข้าพเจ้า ต่อไป บุรุษที่2คือใช้แทนตัวผู้ฟังนะคะแทนตัวผู้ฟังมีอะไรบ้าง คือเธอท่านคุณโยมอะไรประมาณนี้นะคะและบุรุษที่3คือแทนสิ่งที่เรากล่าวถึงมีอะไรกันบ้างค่ะมาดูค่ะคือเรากล่าวถึงมันแก เขาหรือท่านนะคะประมาณนี้ต่อมามาที่นิยมสรรพนามสรรพนามใช้ชี้ระยะ หรือชี้ บอกความเฉพาะเจาะจงนะคะ เป็นคำที่ใช้แทนคำนามที่อยู่ใกล้ได้แก่นี่กับนี้นะคะ ต่อมา ห่างใช้แทนคำนามที่ห่างออกไปจะใช้คำว่านั่นหรือนั้นนะคะ และ ถ้าห่างสุดๆใช้คำว่าโน่น โน้นนู่นนู้น นะคะต่อมา มาที่ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกมาดูกันค่ะนั่นเป็นรถของคุณพ่อ คำที่ ชี้เฉพาะก็คือคำว่านั่นนะคะต่อมาฉันชอบอยู่ที่นี่มากกว่าที่โน่น แสดงออกมาสองคำนะคะก็คือที่นี่กับที่โน่น และ ผีเสื้อตัวโน้นช่างสวยจังเลยก็คือผีเสื้อตัวโน้นนั่นเองค่ะต่อมาสรรพนามวิภาคสรรพนามก็คือสรรพนามบอกความชี้ซ้ำแบ่งพวกหรือรวมพวกนั่นเองค่ะ มาดูค่ะเป็นคำแทนนามข้างหน้าเพื่อให้รู้ว่านามนั้นแยกได้เป็นส่วนๆหลายๆส่วนเช่นเดียวกันแต่ทำกริยาโต้ตอบซึ่งกันและกันอยู่นะคะหรือเกี่ยวข้องกันอยู่นั่นเอง มาดูตัวอย่างค่ะเช่นทหารยิงกัน ผัวเมียตีกัน เขารักซึ่งกันและกันตัวอย่าง3คำนี้สามารถแบ่งได้อย่างไรบ้างมาดูค่ะเช่นทหารยิงกันแบ่งออกเป็นทหารออกเป็นได้กี่ส่วนคะนักเรียนสามารถแบ่งทหารออกเป็น2ส่วนนั่นเองเพราะทหารยิงกันต้องแบ่งออกเป็น2ฝั่งอยู่แล้วจะยิงฝั่งเดียวไม่ได้แน่นอน ต่อมาผัวเมียตีกันก็ต้องแบ่งเป็นโซนผัวและก็โซนเมียนะคะและเขารักซึ่งกันและกันก็แบ่งออกเป็น2ฝ่ายเช่นกันนะคะแล้วมาดูกันที่ตัวอย่างสุดท้ายก็คือนักเรียนบ้างเล่น บ้างก็เล่นบ้างก็เรียนนะคะก็สามารถแบ่งนักเรียนออกเป็นส่วนหนึ่งเล่นอยู่อีกส่วนหนึ่งเป็นเรียนอยู่ก็สามารถแบ่งพวกได้ เช่นนี้นะคะต่อมามาที่อนิยมสรรพนามหรือสรรพนามบอกความไม่เจาะจงเราไม่ได้เจาะจงนะคะ คำที่ใช้เช่นใครอะไร ไหน ใดใดใดหรือเป็นการใช้ซ้ำคำเดิมก็คือใครใครอะไรอะไรไหนไหนใดใดประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น ใดๆในโลกล้วนอนิจจังแสดงว่าทุกอย่างในโลกนี้ไม่ได้เที่ยงแท้นะคะไม่ได้เจาะจงลงไปนะคะ หรืออะไรอะไรฉันก็จะกินไม่ได้เจาะจงว่าจะกินอะไรแต่อาจจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยก็ได้หรือใครๆก็ชอบคนเก่งไม่ได้ชี้เจาะจงลงไปว่าหมายถึงใครหรือเป็นครูก็ไม่ได้เจาะจงลงไปนะคะแต่ทุกคนอาจจะชอบคนเก่งเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูที่ปฤจฉาสรรพนามหรือสรรพนามใช้ถามนะคะสรรพนามเชิงถามเป็นสรรพนามที่ใช้คำถามนะคะเป็นคำถามเช่นเดียวกันค่ะมีใคร มีอะไร มีไหน มาดูตัวอย่างค่ะ เช่นใครจะไปบ้าง ต้องการคำตอบไหมคะ ต้องการค่ะ ใครจะไปกับฉันบ้าง ไหนของฉัน แสดงว่า คุณต้องการคำตอบ อะไรอยู่ในตู้ ก็ต้องการคำตอบเช่นกันค่ะ นี่คือสรรพนามเชิงถามหรือปฤจฉาสรรพนามค่ะ ประพันธสรรพนามค่ะ ประพันธสรรพนาม เป็นคำสรรพนามที่ใช้เป็นบทเชื่อมข้อความหรือประโยคที่เกี่ยวกับคำนามที่อยู่ข้างหน้านะคะ มีอยู่เพียงแค่3คำก็คือที่ซึ่งอันนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูที่หน้าที่ของสรรพนาม สรรพนามที่ใช้แทนนามที่อยู่ข้างหน้ามีอะไรบ้างนะคะ หน้าที่ของเขา ก็คือเช่น คุณนาย เธอ อยากจะมีงานมากขึ้น คำที่ใช้แทน คำนามก็คือคำว่าเธอนะคะ คำนามแรกก็คือคำว่าคุณนายนะคะ ต่อมานายแสวงเขาคงจะเรียนไม่จบ คำนามก็คือคำว่านายแสวง ซึ่งมีคำสรรพนามมาใช้แทนคำหน้าก็คือคำว่าเขาคงเรียนไม่จบก็คือคำว่าเขานะคะ แล้วก็คุณครูท่านชอบคุยเรื่องส่วนตัว ใช้แทนคำว่าคุณครูก็คือท่านนะคะอันนี้ก็คือหน้าที่ของคำสรรพนาม สำหรับ หัวข้อเรื่องคำสรรพนามเราก็มีเรื่องเรียนกันเพียงเท่านี้ แต่ก่อนที่จะจบเรามา ทบทวนซ้ำด้วยการ ทำแบบฝึกกันนะคะ ให้นักเรียนเติมคำสรรพนามลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูค่ะ มาดูกัน มาดูค่ะ ตัวอย่างแรก คำบุรุษสรรพนามนะคะ ให้นักเรียนดูตัวอย่างค่ะ เธอก็คือเป็นคำบุรุษสรรพนามหรือเปล่า นักเรียนลองวิเคราะห์ดูนะคะ เป็นคนทำแก้วแตก นะคะตอนนี้มาดูที่แบบฝึกนะเลยนะคะ แบบฝึกที่1จุดๆๆมาหาดิฉันนานแล้วหรือคะ ใครเป็นผู้มาหาอะไรที่สามารถนำมาเติมลงในคำที่เป็นบุรุษสรรพนาม แล้วมาเติมในช่องว่างแล้วให้เหมาะสมกับคำนี้มากที่สุดนักเรียนลองเลือกมาเติมดูนะคะ ข้อที่2คุณยายจุดๆๆพักผ่อนอยู่บนบ้าน นักเรียนคิดว่าคำบุรุษสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่1 2 หรือ3สามารถนำมาเติมลงตรงนี้แล้วเหมาะสมที่สุดค่ะ ให้นักเรียนลองนำมาเติมดู ต่อมาคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะหรืออนิยมสรรพนามเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วลองมาทบทวนดูนะคะ หนูแต้มกินจุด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 ก็อร่อยทั้งนั้นจึงอ้วนท้วนนักเรียนคิดว่าคำที่นำมาเติมแล้วสามารถ มาอยู่ในประโยคแล้วเหมาะสมที่สุดนักเรียนคิดว่าจะเอาคำใดมาเติมนั้นเดี๋ยวลองไปวิเคราะห์กันดูนะคะข้อที่4นะนกขมิ้นเอ๋ย ค่ำจุดจุดจุดนอนนั่น คำอนิยมสรรพนามคำไหนที่เหมาะสมกับประโยคนี้นักเรียนเอามาเติมนะคะครูผ่านนะคะต่อไป มาดูกันต่อที่คำสรรพนามแยกฝ่ายก็คือวิภาคะก็คือแยกเป็น2ฝ่ายให้ได้ ข้อที่5นะคะนักตะกร้อทุกคนจุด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 ต่างก็ดีใจที่ได้เหรียญทองนักเรียนคิดว่าคำใดที่ควรจะนำมาเติมในช่องว่างเหล่านี้นะคะต่อไปข้อที่6เวลามีปัญหาทุกคนต้องหันหน้าเข้าหาจุดจุดจุดค่ะคำไหนที่เป็นวิภาคสรรพนามนำมาเติมลงใน2ข้อนี้ให้เหมาะสมนะคะ ต่อไปปรึกษาค่ะปรึกษาสรรพนามเชิงถามสรรพนามเชิงถามก็คือข้อที่7นะคะจุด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 มายืนหน้าบ้าน อะไรคิดนักเรียนคิดว่าอะไรที่นำมาเติมข้างหน้าแล้วจะเหมาะสมกับประโยคนี้นำมาเติมเลยค่ะข้อที่8มีจุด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 อยู่บนเก้าอี้มีอะไรเอ่ยนักเรียนคิดว่าข้อไหนเหมาะสมมาเติมได้เลยค่ะข้อที่9คำสรรพนามชี้เฉพาะหรืออนิยมสรรพนามนั้น มี2คำถามเช่นกันค่ะข้อที่9นะคะจุดจุดจุดกระเป๋าของใคร อะไรที่นักเรียนคิดว่าเหมาะสมแล้วนำมาเติมให้ถูกต้องนะคะสุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะข้อที่10ดาวลูกไก่อยู่บนจุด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  อ่ะปิดท้ายไว้5คำไม่ใช่5คำถาม5ชนิดของ คำที่อยู่ในแบบทดสอบแต่เป็น10ข้อของคำถามนะคะอย่าลืมนะคะแล้วไว้เจอกันใน EP ถัดไปหรือใน ชนิดของคำในต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ครูก็มีเรื่อง จะนำเสนอนักเรียนเพียงเท่านี้ค่ะไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย